สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมสแกนหาเอเลี่ยนกันนั่นเองโอเคเดี๋ยวมากดเล่นกันเลย
ใช่ มาเริ่มเลยครับคุณทน
เอาละ
โอ้ย ไม่เห็นละ
เอายกก่อน
นี่
เอาละ
ปวดหลัง
โอเคเราเจอเอเลี่ยนแล้วทุกคน
นั่นไง เรียน
สองตัวเลยเหรอ อ่า โฆษณามา
ขออภัยด้วย
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงครับทุกคน
โอเค แดง
แป๊บนึงเนี่ย
โอ้ทุกคน
โฆษณาเฟซ
Google
โอ้ย
อ่าน เมื่อกี้ขออภัยด้วย
มา
มา
นี่เรียบร้อยนี่
ปิ้ว ปิ้ว
เรียบร้อยชนะแล้ว
แอ เอเลี่ยนตายไปแล้ว แล้วเขาก็วิ่งหนีไปแล้ว
ให้เกเล่นบ้างดีกว่า
ให้เราเล่นมั่งเนาะ
พี่ว่าพี่เกดเล่นไปหมดเลยดีกว่า
ฮะ
พี่เกดเล่นไปหมดเลย
จริงเหรอ เอาเอาเอ้ยอะไรวะเนี่ย
มา หาไอ้นี่ไง
เออสองตัวเลย เอาไงกัน
ไม่ไม่ใช่เอออย่างนั้นแหละ เอาไม่ใช่กดก็กดตัวที่เอเลี่ยนเดี๋ยวมันจะยิงนี่ไง เออ เอามันมีตัวหนึ่งหา หาเร็วเลื่อนเลื่อนไม่ใช่
You, give me all your Robux.
<laughs>
No, I don't have any Robux.
โอ้ย
แป๊บนึง
Don't you know?
คน
โอเค
โอเคขอ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เอ้ยนี่ไง
เออยิง
โอ้ปูปูปู
เช่
สามตัวเลยเหรอเนี่ย โอ้ เก็บครับ
อ้าวช้อปปี้มา
ช้อปปี้
ขอไฟ ชุบ
มามาหากันต่อนะคะ โอ้โหมาถึงก็เจอเลยครับ
ยิง
ตู
ไปตัวอีกตัวมันมีอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่เออตัวนั้น
เฮ้ยนี่ไง ปู
อ้าวเรียบร้อย
สองตัวเลยทีนี้ เขาวิ่งหนีเลยอะ คน
อ้าวช้อปปี้
หรือว่า Lazada หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่ Shopee
เหรอ
แอปส้มอ่ะแอปส้มเออ นะ
มาโอ้โหดีนี่โอ้สองตัวเลยเหรอ
โอ้ ยิงยิงยิงไม่โอเค
มีตัวมีตัว
ตัวไหน
ตัวนั้น
มัน มันมันวิ่ง
มันวิ่ง
โน่นตัวสีขาวขาว มันมีอีกตัวหนึ่งตัวนั้นหรือเปล่าคนที่กำลัง
Shopee อีกแล้ว
มา
นี่ไง
เนี่ยแหละ
ป
คนนี้ยิงู
ดมันช็อตอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้มันช็อตอยู่แล้ว
เรียบร้อย อ๋อ ซอมบี้เอ้ยไม่ใช่เอเลี่ยนลืม นึกว่านึกว่าเกมซอมบี้เอเลี่ยนนะไม่ใช่ซอมบี้
พูดผิดตลอด โอเคต้องนี่ไงจะว่าแล้ว
นี่ นี่มาแล้ว
มีตัวหนึ่ง
มีอีกสองตัว
นี่ไง
นี่นี่
ยิง
เรียบร้อยอ้าว
เอาหมดแล้ว
ไม่ใช่มีมีตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ ย
เอาปิดหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ลอง
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
โอเค
ไม่ใช่ไอตัวนี้ดิ เออยิง
โอเค
เย้ครบสองตัวแล้วมีแต่ทั้งสองตัวแล้วสามตัวนะคน
ใช่
โอ้ อันนี้โอ้โหหลายคนจังโอ้นี่ไง ปีวมาห้องลงส่งชิง พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยอยู่ตัวนี้ไอ้ไง
ยิง
จริงอ่ะ
อ้าวโฆษณามาอีกแล้ว
ไอตัวนี้
เราต้องปิดไว้ก่อนนะ
มาแล้ว นี่ไง เปว
ย
เปวิ
งปิดคลิป ปิดคลิปแล้วนะ
โอเค
อ่ายังมีตัวหนึ่ง
โอ้
หาหาก่อน สแกนนั่นไงแม่ชีอ่ะแม่ชี
นี่ไง
ยิงแม่
เอา
ลาซาด้า
เฮ้ย
โอเค
เย้
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย